จะมาทำผัดปลาราดข้าว ซึ่งเราไม่มีข้าวเราเหลือแต่ขนมจีนที่เรากินกับ ส้มตำเมื่อวานนี้เดี๋ยวดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไงน้ำพริกแกงเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายนี่มื้อเย็นเราก็จะประมาณไม่เกิน20นาทีมันก็จะต้องได้กินเราก็จะลวกปลาช่อนนะคะ ง่ายๆมากเลยเราใช้ปลาช่อนแช่แข็งค่ะแม่บ้านยุคใหม่นะคะแล้วก็เอาแค่แบบพอสุกนิดนึงเราก็อย่าไปคนเขามากไอ้พวกนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบว่า แพ็คละ15 บาทอะค่ะเราก็ซื้อมาเก็บไว้แช่แข็งมันก็จะดูดำๆหน่อยนะเพราะว่าแบบมันนานแล้วอะสัก2 สัปดาห์เราแช่แข็งแล้วก็จริงๆเราก็ไปตลาดสะดวกนะแต่เราไม่ไปเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่ เหมือนปลาจะได้แล้วนะ เราลวกนิดนึง วันนี้เหรอแขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างคะนี่มีหนูแอปเปิ้ลแล้วก็มีจิ๊กจิ๊กนะคะวันนี้เขาพาเพื่อนมาด้วย นะแล้วก็รอคุณสามีของเรากว่าจะกลับมามันก็เย็นพอสมควรวันนี้เราหมดไฟมากเลยวันแบบเราเตรียม action ตั้งแต่แบบ5 โมง 6 โมงเย็นป่านนี้กี่โมงเนี่ยเพิ่งมาถึง สองทุ่มครึ่งแล้วดูซิเราจะกินอาหารเย็นกันอย่างแท้จริง ปิดเรียบร้อยเราก็ลวกปลาแล้วเราก็ตักปลามันออกมาก่อนนะให้สุกสัก 80% 80% แค่ไหนเราจำเข้ามาพูดดูแล้วกันนะคะไม่ต้องสุกมาก 100% หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาผัดกับเครื่องแกงอีกทีนึงอันนี้เราลวกเพราะให้แบบว่าคาวมันหมดอะไรมันหมดอย่างเงี้ยนะ นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องแกงกันนะ น้ำมันงาดำลดราคามาซื้อ1แถม1นะคะแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแกงอุ้ยสมัยนี้ใครเขามานั่งตำน้ำพริกแกงกันเองคะ นี่ ง่ายๆเราก็จะใส่น้องกะปิน้อยไปนิดนึงนะคะอุ้ยใครไปเมืองกาญฝากซื้อน้ำพริกแกงป่าด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ผัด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 ให้มันหอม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  นี่เราอย่าเพิ่งใส่น้ำมันเยอะนะ มันจะไม่อร่อย นี่ ดูเหมือนหอม ยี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 ไป นะ ก็ใส่มะกรูดนิดนึง มะกรูดนิดนึง ดูซิ แล้วก็จะใส่กะทินิดนึง กะทิดูหน้าตาแปลกๆอ่ะ เพิ่มนมหน่อยละกัน เหลือแค่ครึ่งกล่อง นี่ ก็จะเดี๋ยวก็จะเหมือนชูชีละ เราก็อย่าให้มันเผ็ดมากเพราะว่ามันเย็นแล้ว เราเป็นภรรยาที่ดีนะคะ เดี๋ยวให้คุณสาจะได้ไม่เผ็ดเกินไป เราเป็นนางทาสถึงตัวจะกลายเป็นไทย ไม่ขอประกาศ รักเธอจนวันสุดท้าย ยอมช้ำยอมเจ็บ เห็นไหมคะ ใครทายอายุสามีดิฉันได้ไหมคะ ดิฉันก็ชอบร้องเพลงในครัวนะคะ นี่ ปลาเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่ชอบเห็นหนังมันน่ากลัว มันหนังมันเหมือนงูเห่าอ่ะ ก็เลยลอกหนังออก เพราะเราไม่ชอบ คือเป็นคนไม่ชอบดูหนังนะคะ <laughs> ชอบฟังเพลง นี่ นะคะ เดี๋ยวเราก็ให้เขาเดือด ปุ้ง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  แล้วก็เติมน้ำปลา แต่ว่าน้ำพริกแกงมันก็มีความเค็มอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เราก็ทำให้มันแบบว่าดูน่ากินเนาะ เติมน้ำปลาหน่อยให้มันแบบรสชาติจัดจ้านในย่านนี้ แล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึง น้ำมันหอยนี่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวหลีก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 ค่ะ กล้องขอน้ำตาลทรายนิดนึง นี่น้ำตาลทราย นี่ฉันเป็นคนชอบหวานนะคะ แล้วก็คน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  นี่ แล้วก็ใส่อันนี้นิดนึง ใส่ไปให้หมดเลย พริกเนี่ยนะคะ มันจะมีวิตามินเอมากเลย แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรา เราล้างแล้วเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดปลาแบบว่า โหดูน่ากินมากเลย รอให้เขาแบบว่าเดือด วูว่าว่าปะตังกาปะตังกี้วูวูวีวีปะตังกี้ปะตังกาวูวูว่าว่าปะตังกาปะตังกี้ไหนชิมสิ ช้อนนี้แหละพอดีปากเรา จืดไม่เค็ม ใครทำอาหารครั้งเดียวบอกว่าอร่อยนี่แบบว่าจริงหรอ อ่ะ ลองใหม่ ต้องงี้ ออกเค็มหน่อย เสร็จค่ะดิฉันเสร็จ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ เติมนิดนึง เติมนมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินเลย เราไม่ได้เก็บ นี่ดูน่ากินไหมดูน่ากินไหม เดี๋ยว จะตักให้ดู นี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่า จึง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  น่ากินอ่ะ น่ากินจังเลยอ่ะทำเองชมเองอ่ะดูดีอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยดูสิ นี่เราก็ให้คุณสากินเพราะว่า เราเป็นภรรยาเนาะเราอยากกินมากเลยอ่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้หุงข้าว เดี๋ยวมีขนมจีนเหลือเราก็จะกิน นี่นะคะน่ารักไหมคะนี่ ผัดปลาช่อน